เขาเดินเข้าไปในสำนักงานของผู้พันด้วยใบหน้าที่ยังบวมช้ำและมีรอยฟกช้ำทั้งค่ายเงียบกริบเมื่อเสียงกระซิบกระซาบแพร่ไปทั่วโรงนอนไม่มีใครกล้ามองตาเขาแต่ทุกคนรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นบางอย่างที่ร้ายแรงเช้าวันนั้นประโยคเดียวจากทหารหนุ่มชั้นประทวนจะทำให้ทั้งค่ายสั่นสะเทือนและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ต่อมาผู้คนเรียกว่าความยุติธรรมลับ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความตึงเครียดที่ก่อตัวมานานหลายสัปดาห์ในค่ายทหารหนุ่มผู้นี้ต้องทนกับการกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่องจากกลุ่มทหารที่คิดว่ายศของพวกเขาให้อำนาจเหนือผู้อื่นเขาไม่เคยบ่นไม่เคยต่อสู้กลับแต่คืนหนึ่งการกลั่นแกล้งนั้นเลยเถิดเกินไปเมื่อเขากลับมาด้วยรอยช้ำและเดินกระโผลกระเผลกเขาตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและผู้ที่ต้องรับผิดชอบ เช้าวันต่อมาเขายืนอยู่ต่อหน้าผู้พันบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบผู้พันมองเขาแล้วพูดเบาๆว่าให้ฉันดูทหารหนุ่มเงยคางขึ้นเผยให้เห็นรอยแห่งความรุนแรงที่เขาได้รับและด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงเขากล่าวคำที่ดังก้องไปทั่วทั้งค่าย เมื่อเรากลับมาคนเหล่านั้นจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือคำข่มขู่คำสัญญาหรือคำร้องขอความช่วยเหลือแต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังของมันบางคนกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปขณะที่บางคนเริ่มรู้สึกถึงแสงแห่งความหวังผู้พันสั่งการสอบสวนภายในทันทีเหตุการณ์เก่าๆที่ถูกฝังกลบมานานเริ่มถูกขุดขึ้นมาความเจ็บปวดของชายคนหนึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งค่าย ในสัปดาห์ต่อมามีการสอบถามพยานหลักฐานถูกเก็บรวบรวมและผู้ที่ต้องรับผิดชอบถูกถอนออกหรือถูกลงโทษอย่างเงียบๆไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ทุกคนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ายที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความกลัวและความเงียบเริ่มหายใจได้อีกครั้งทหารหนุ่มที่บอบช้ำกลายเป็นสัญลักษณ์โดยไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่สัญลักษณ์ของการแก้แค้นแต่เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม เมื่อเวลาผ่านไปแผลของเขาหายดีแต่คำพูดของเขายังคงอยู่เขาไม่ต้องการให้ใครต้องเผชิญสิ่งที่เขาผ่านมาฉันไม่ได้ต้องการให้พวกเขาหายไปเพราะฉันเกลียดพวกเขาเขากล่าวในภายหลังฉันต้องการให้พวกเขาหายไปเพราะวงจรนี้ต้องหยุดความกล้าหาญของเขาบังคับให้ระบบมองย้อนกลับและลงมือทำในที่สุด เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับทหารคนหนึ่งมันเกี่ยวกับทุกคนที่เคยเจ็บปวดถูกทำให้เงียบหรือถูกมองข้ามและพบความเข้มแข็งในการพูดออกมาบางครั้งความยุติธรรมไม่ได้เริ่มในห้องพิจารณาคดีมันเริ่มจากเสียงเดียวที่ปฏิเสธที่จะเงียบ ถ้าคุณเชื่อในความยุติธรรมความกล้าหาญและการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องแชร์เรื่องราวนี้เพราะที่ไหนสักแห่งมีคนที่ต้องการได้ยินมัน วันกลายเป็นสัปดาห์แต่ความเงียบในค่ายไม่เคยจางหายไปจริงๆทุกคนรอคอยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปกลุ่มที่เคยปกครองด้วยความกลัวเงียบลงบางคนถูกย้ายไปที่อื่นบางคนหายไปจากหน้าที่โดยไม่มีคำอธิบายไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ทุกคนเข้าใจความยุติธรรมมาถึงแล้วอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง ผู้พันชายผู้พูดน้อยเริ่มมาเยี่ยมโรงนอนบ่อยขึ้นเขาไม่ได้ตะโกนไม่ได้ตำหนิเขาเพียงแค่สังเกตการปรากฏตัวของเขาเพียงอย่างเดียวเตือนทุกคนว่ากฎเกณฑ์ไม่ได้ถูกเขียนไว้แค่ในคู่มือแต่มันอยู่ในใจของผู้ที่รักษามันทหารเริ่มพูดคุยกันอีกครั้งเริ่มไว้วางใจกันอีกครั้งน้ำหนักที่เคยกดทับค่ายเริ่มคลายลง ส่วนทหารหนุ่มเขาเก็บตัวเงียบเขาไม่โอ้อวดไม่แสวงหาความสนใจแต่ลึกๆในใจเขารู้สึกทั้งโล่งใจและรู้สึกผิดโล่งใจที่ฝันร้ายจบลงและรู้สึกผิดที่เขาเป็นเหตุให้เพื่อนทหารบางคนต้องจากไปเขามักถามตัวเองว่าเขาทำถูกหรือไม่แต่ทุกครั้งที่เห็นทหารใหม่เดินอย่างมั่นใจข้ามสนามโดยไม่กลัวเขารู้ว่าการตัดสินใจของเขามีความหมาย เย็นวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบกำแพงเก่าของค่ายผู้พันเรียกเขาเข้าไปนายทำในสิ่งที่กล้าหาญเขากล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่นไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนที่จะมาในอนาคตทหารหนุ่มไม่ได้ตอบแต่สายตาของเขาบอกทุกอย่างคืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขานอนหลับอย่างสงบ ข่าวลือเกี่ยวกับความยุติธรรมลับแพร่กระจายออกไปนอกค่ายบางคนเรียกมันว่าการแก้แค้นบางคนเรียกมันว่าการปฏิรูปแต่สำหรับผู้ที่อยู่ที่นั่นมันคือสิ่งที่แตกต่างออกไปเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเงียบนั้นอันตรายและความจริงมีพลังเรื่องราวของทหารหนุ่มที่บอบช้ำกลายเป็นตำนานเงียบในหมู่ทหารไม่ได้เล่าผ่านรายงานหรือคำปราศัยแต่เล่าผ่านความเคารพ ขณะที่เขาเดินข้ามสนามทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งด้วยประวัติศาสตร์เขาหยุดใกล้ประตูสำนักงานเดิมที่ที่เขาเคยยืนด้วยรอยช้ำสั่นเทาและมุ่งมั่นความทรงจำพรั่งพรูกลับมาความกลัวความโกรธความกล้าหาญแต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัวมีเพียงความรู้สึกขอบคุณ ผู้พันเกษียณไปนานแล้วแต่ผลกระทบของเขายังคงอยู่ในสำนักงานนายทหารใหม่นั่งอยู่หนุ่มมั่นใจและมีวินัยเขามองขึ้นเมื่อผู้มาเยือนเข้ามาสับสนครู่หนึ่งแล้วจำชื่อบนบัตรผู้เยี่ยมได้ท่านครับเขากล่าวเบาๆท่านคือคนจากคดีเก่าที่พวกเขาเรียกว่าความยุติธรรมลับ อดีตทหารหนุ่มยิ้มเล็กน้อยนั่นนานมาแล้วเขาตอบฉันแค่มาดูว่าค่ายเป็นยังไงบ้าง นายทหารยืนขึ้นจับมือเขาอย่างหนักแน่นเพราะท่านครับเขากล่าวเราทำงานแตกต่างออกไปแล้วทุกคนที่นี่รู้ความเคารพไม่ได้อยู่ที่ยศแต่อยู่ที่วิธีที่นายปฏิบัติต่อพี่น้อง ชายผู้นั้นนิ่งเงียบครู่หนึ่งเขามองออกไปนอกหน้าต่างที่สนามฝึกทหารหนุ่มหัวเราะตะโกนเคลื่อนไหวเป็นหนึ่งเดียวรอยช้ำความเจ็บปวดความอยุติธรรมทั้งหมดนี้นำไปสู่ช่วงเวลานี้และในความเงียบนั้นเขารู้สึกถึงสิ่งที่เขาค้นหามาตลอดหลายปีความสงบ เขาพยักหน้าช้าๆและกระซิบเกือบจะกับตัวเองว่ามันคุ้มค่าแล้ว ขณะที่เขาเดินจากไปลมพัดพาคำพูดของเขาข้ามสนามแสงแดดสัมผัสกำแพงเก่าและเงาที่ครั้งหนึ่งซ่อนความโหดร้ายตอนนี้ส่องสว่างเรื่องราวของความยุติธรรมลับไม่ได้จบลงด้วยการแก้แค้นมันจบลงด้วยการเปลี่ยนแปลง เพราะความยุติธรรมที่แท้จริงไม่ใช่การลงโทษ มันคือการทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครต้องทนทุกข์จากความเจ็บปวดแบบเดิมอีก บางครั้งความยุติธรรมไม่ได้ส่งเสียงดังมันไม่ได้มาพร้อมพาดหัวข่าวหรือเสียงปรบมือมันมาอย่างเงียบๆผ่านความกล้าหาญของคนหนึ่งที่ปฏิเสธที่จะเงียบทหารหนุ่มไม่ได้เริ่มการปฏิวัติเขาเริ่มการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนั้นช่วยชีวิตคนได้มากกว่าที่เขาจะรู้ ทุกค่ายทุกทีมทุกที่ทำงานมีเงามืดช่วงเวลาที่ความกลัวชนะเมื่อผู้คนมองไปทางอื่นแต่ความจริงคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของอำนาจมันเกี่ยวกับการปกป้องผู้ที่ปกป้องตัวเองไม่ได้มันเกี่ยวกับการยืนหยัดแม้ว่าเสียงของนายจะสั่น ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้จำไว้ว่าความเงียบปกป้องฝ่ายที่ผิดได้แต่เสียงของนายความกล้าหาญของนายสามารถปกป้องความจริงได้อย่ารอให้คนอื่นพูดก่อนจงเป็นคนแรกที่พูด เพราะความยุติธรรมที่แท้จริงไม่ได้เริ่มในห้องพิจารณาคดี มันเริ่มในใจของคนที่กล้าพูดว่านี่ไม่ถูกต้อง